ออนิว ดีแม็ก ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง สองพันห้า นะคะ อาการก่อนมาเป็นยังไงบ้างคะ
คลัตช์แข็งครับคลัตช์แข็งมากเลย
คลัตช์แข็งแล้วก็ดังด้วยใช่ไหมคะ
แข็งแล้วก็ดังดัง
ตอนนี้หลังยกนะพี่
หลังยกมา
ตอนนี้หลังยก เมื่อกี้พี่ไปลองมาเป็นไงบ้าง พูดถึงความรู้สึกหน่อย
ขับง่ายกว่าเดิมเลยนิ่ม นิ่มกว่าเดิมครับ
ที่บอกว่าตอนแรกต้องเติมออกเยอะใช่ปะตอนนี้ไม่ต้อง
ใช่ครับนี่เติมนิดเดียวเลยเวลาถอยถอยไปนิดเดียวมันก็ปล่อยนิดเดียวมันก็มาเลย ก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเติมคันเร่งเยอะเลย
ลองเหยียบคลัตช์แล้วเข้าดูทุกเกียร์เลยว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าถอย
เข้าง่ายทุกเกียร์นะคะพี่
ครับก็ง่ายเพียงครับ
มีเสียงดังไหมขอฟังเสียงหน่อยเหยียบคลัตช์แช่ไว้เลยค่ะ ปล่อยคลัตช์ค่ะ เหยียบคลัตช์พี่ ปล่อยคลัตช์ค่ะ ไม่มีเสียงดังนะ
ครับเงียบกว่าเดิม
ความนิ่มเป็นไงบ้างคะ
โอ้พอดีนะครับนิ่มดีเลย
ต่างจากเดิมเยอะไหม
เดิมเยอะเลยไม่ ไม่ปวดขาเลยได้นิ่มมากเลยเมื่อกี้
นิ่มมากเลยไม่ปวดขาแล้วใช่ไหม
รู้สึกเกียร์เลยตอนมาเลย
สั่นไหมพี่ เดี๋ยวลองปิดประตูเดินหน้าถอยหลัง จริงๆผ้าผสมหวีสองชั้นต้องมีนิดๆนะคะ เพราะรถ remap มาเพิ่มแรงบิดแรงม้า มันไม่ใช่รถเดิมๆ เพราะถ้าไม่สั่นมันไม่จับคลัตช์มันจะลื่น มันจะเป็นแค่ช่วงแรกๆ เดี๋ยวถามความรู้สึกลูกค้าว่าสั่นไหมสำหรับลูกค้า
ไม่สั่น
ไม่สั่นใช่ไหมคะ มาจากไหนพี่
มาจากวิภาวดีครับ กรุงเทพ
จบงาน ดีแม็ก นะคะ